พัน
มาหาแม่เมื่อวาน
อืม
โอ
มันละว่าเอาสอ้งใจเด้อ
ครับ
ข่อยซื้อแล้วแต่ว่าพันคุณพัน
ครับ ครับ
โอ
อืม
้
ได้บ่กล้า แม่
ค่ะ
ครับ
ว่ากล้าแต่แกได้สองแสนหันเนาะแกเลยว่า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นได้ไหมแม่
ตอนนี้ผมก็อยู่กับแม่ใบฝันแม่นนะครับงวดที่แล้ว
ได้ต้องงวดได้ตัวมักเขาบอกครับ
ซื้อเลขเก้าดอกบ่ทัน
หนึ่งเจ็ด
อ่า
ได้
ตรงๆครับไป
ครับผม
เลขเก้าซื้อแต่เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
รับชมรับฟังนะครับ
ครับเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
เก้าน่ะ แม่น
มักเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งที่แม่
ถ้าถ้าเลขถูกเด้อว่าเลขถูกมันพระที่ใด
ถ้าเลขถูกป่ะแม่ ครับ
จุดน้ำมันขึ้นขอเพิ่น
อืม
ค่ะ
โอ้
ยังหันมันเข้าเนาะ
แมน
แม่นค่ะ
เก้าหกหนึ่งมาหัน
เก้าหกหนึ่งแมนแม่กันเท่าไรไล่ลงมามันว่าไล่ขึ้นมันมาแม่
อืม ไล่ขึ้น อืมนี่จะเขาให้ไล่ขึ้น
เก้าหกหนึ่งมาแม่เนาะ
อืม
ครับ
ได้ถ่า
อ่ะเอาแม่
ถ้าเลขถูก
และไอ้ผู้พื้นที่ผู้ยิ่งที่เพิ่นมาได้สิบเจ็ดตรงกับแม่งวดที่แล้วเนี่ย
เนี่ยเขาได้หนึ่งเก้า
เพิ่นได้มาแล้วบ่แม่
แมนได้มาแล้วมาหาหมู่บ้านนี่
มาหาแม่เมื่อวานโอ
อืม
มันละว่าเอาสอ้งใจเด้อ
ครับ
ข่อยซื้อแล้ว แต่ว่าพันคุณพัน
ครับ ครับ
โอ
อืม
้
ได้บ่กล้า แม่
ค่ะ
ครับ
ว่ากล้าแต่แกได้สองแสนหันเนาะแกเลยว่า
ครับ
กล้าโลดกล้าโลดกล้าโลดอยู่หั่นละบ่เฮา
อ่าโอ้เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นได้มาแล้วที่แม่
ให้มาแล้ว
ครับ
แต่ว่าเอาสองใส่พะนะ
ครับ
บางหันเอาสี่ใส่
อ่า
มันเลยว่าเอาสองใส่ได้รอบนี้
เอาเพิ่นให้มาสามตัวพร้อมบ่แม่งวดนี่
ได้รอบนี้ แม่น
โอ
สาม้ มันมาสามตัว
สามตัว
แต่บ่มีตัวอื่นเด้มีตัวเดียวหนึง
อ่า
ค่ะ
มันให้มาตัวเดียว
ตรงกับตรงตรงกับตัวแม่มักบ่
ตัวกับของยาย
โอ้ ค่ะ ตรงกันเลยเนาะ
แม่น
ครับ
มันเลยว่าเจ้าสองใจเด้อว่า
ค่ะ
อ่า เป็นตัวได้แม่สามตัว
หนึ่งโอ้สองหนึ่งเก้าแม่
อ่า
โอ้ 219
แม่น
สองหนึ่งเก้า
ค่ะ
อืม
โอ้
นั่นล่ะบางหันเขาได้สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ สี่หนึ่งเจ็ด
อันนี้เลยได้เอาสองใจเด้อพะนะมันว่า
อ่า ครับ
เดี๋ยวพันคุณพันโหลดมาโอ้ยบ่ไกล
เพราะว่ามาถามแม่ใบโค้งสุดท้ายเนาะแม่ใบเนาะที่เพิ่นว่าได้มาหนึ่งเจ็ดตรงกันเนาะแม่ใบเนาะ
แม่น แม่นอืมคงจุดท้ายมือเรียกออกเลยมันมา
โอ้ ครับ
มันน่าเข้ากัน มันเลยนำเขาเลยได้หลายเนาะเฮาบ่จ่าย
อืม ครับ อืมละเพิ่นมาหาแม่ใบเมื่อวานเนี่ยบ่ครับ
แม่นมาว่านนี่ล่ะ
อืม อืมอืม
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์ผู้ที่ให้เขาเอาไม้ที่เป็นเป็นอาทิตย์น้ำมนต์แหม
ครับ
มามาฟาดหัวเด้อแห้งๆแห้งๆ
ค่ะ
อืม
ฟาดเปี้ยเปี้ยเปี้ยลง
ฟาดใส่หัวแม่น่ะบ่ค่ะ
ครับ
บ่หัวอีนาง
โอ้หัวอีนางนั่นโอ้
โอ้
ค่ะ
เขาบ่บอก
อืม
ค่ะ
เขาบอกได้เลย บอกได้แล้วก็ดีแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
เนาะคันมันถือกอะ
แม่นค่ะแม่
ครับ
อืม
โอ้ ได้มาตรงกับเลขแม่ใบ
แม่น
แม่ใบ เอาแม่ และที่แม่มักหนึ่งศูนย์ไอ้ที่มาถามที่แรกนี่
บ่บ่เอา
อ่าหนึ่งศูนย์ตัดไป
ยายบ่เอาอืมเพราะว่าเสี่ยงแล้วมันบ่เข้าไง
ตัดไปเนาะแม่เนาะ อ่า
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ก็ลองเบิ่งนั่นแหละเอาไปเสี่ยงเขียนเสี่ยงที่บ่ได้ไปซื้อ
ครับ อืม
ค่ะ
มันคือมิดแท้ว่าซั่นบ่เอาดอก
อืม ครับ
แล้วมันแล้วยายเสี่ยงอีหยังนั่นน่ะว่ามันบ่เข้าเลยบ่เอารอบนั้น
อืม
จ้ะ
ก็ได้เนาะ
ครับผม
อืม ค่ะแม่
ก็เลยมาตรงไอ้ที่ผู้ยิ่งที่เพิ่นมากงวดที่แล้วที่มา
แม่น
บอกหนึ่งเจ็ดงวดนี้เพิ่นก็ได้มาหนึ่งเก้าตรงกันกับของแม่
แม่น ก็ได้มาเท่านี้แม่เขาบอกตัวเดียว
โอ้ ครับเอาละแม่มักตัวใดงวดเนี่ย
นางดึงเก่าแล้ว
หนึ่งเก้าตัวเดียวบ่แม่
อืม แล้วเดียวรับเอาสองคือมันบอกล่ะ
ครับ
สองใจ
สองไซ
สองหนึ่งเก้า
อ่า ครับ
มันมาได้เท่านี้แม่มันมา
อืม
แล้วเลยเลยหาเลขถูกเท่านั้น
อืม
เดี๋ยวนี้
แต่แม่ใบก็มักคู่เดียวเก้าหนึ่ง
แม่นแม่นนี่หลี
เก้าหนึ่ง
ตัวตัวมันตัวร่องนี่คือคือว่ามันศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
ตัวไหนตัวร่องแม่
โอ้ค่ะ
เอาหนึ่งเก้าอ่อนยังก็ศูนย์
ศูนย์เก้าก็ศูนย์
เก้าศูนย์ตัวร่อง
แม่นค่ะศูนย์เก้าตัวร่องเนาะ
อืมถ้าคันเก้าศูนย์เก้าศูนย์นี่เป็นตัวร่องมักเป็นตัวร่องตีแม่
ว่า แม่น
โอ้ ครับอืมท่านผู้ชม ถ้าเลขเป็นมาตรงกับเลข แม่เนี่ยครับเห็นคืองวดที่แล้วมาแม่
อืม
หนึ่งเจ็ดฟันตัวเดียวกันเลย
มันนี่คือขันเฮาไปเจียงถูกว่ามันปั้นพานนี่อันใดจังถือว่าคักโลด
ครับผม
ค่ะ
อีหลีเพราะว่าเฮาบ่ได้ฝันเนาะ
อืม ครับแม่
เฮาถ้าแต่เลขถูกแล้วพออยู่นี่ก็สิไปขอเพิ่นคือกัน
อืม ครับ
ขออยู่วัดกูนี่
อืม
อืม
วันที่สิบสามนี่บอกค่ะแม่
เออเพิ่นไปขอวันที่สามยามแลงเพิ่น
อืม
มาจั่งสิเพิ่นว่าโอ้ยได้ตัวเดียว17ว่าซั่นเราว่า
อ่า
อืม
ไอ้งวดเมื่อกี้เนี่ยมันบ่แม่
อืมเราบ่เคยถือเลขจักเที่ย
อืม ครับ
เราก็ยังได้หมื่น
อืม
กันจะซื้อ
อืม
เราได้หมื่นหนึงอยู่กันจะซื้อปานนั้นแล้วว่า
อ่า ครับ
จะได้เงินเรา
โอ้
เราบ่ซื้อหลายเด้อบัดนี้ซื้อแค่7117เท่านั้น
โอ้ตัวเดียวเลยเนาะ
ครับอ่า
แม่น
ค่ะ
เป็นเจียงเต็มที่ได้
เอ้า แล้วแม่แล้วผู้ยิ่งไง ผู้ที่เพิ่นมามาบอกแม่นี่เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่
บ่
เพิ่นอยู่คนละบ้านบ่
บุญบ้าน น้าปู่
บ้านนาปูอยู่นาปู
อืม แม่น
โอ้
อืม
เพิ่นมาหมู่บ้านติ
เออเพิ่นเอาเงินมาลงตู้
อืม
ว่าถูกหลายจังซี่ก็ลงลงลงตู้ให้ปู่เทื่อละหมื่นสิแหม
อ่ะครับ
โอ้ค่ะ
วัดกูนี่ล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แกไปเสี่ยงได้ก็ตกลงมาเนาะ
อืม
ตอนตกลงมาเราตกสองไม้เด้ว่าหั่น
ครับ
เราบอกว่าตกสองไม้ไม้หนึ่งเป็นสิบเก้า
ครับ
ไม้หนึ่งเป็นสิบเจ็ด
อ่า
ค่ะ
เราก็เลยว่าตัวนี้มันพันออก
อืม
เราเอาตัวนี้น้ำกัน
อ่า
สิบเก้าคือกันมันมาสองไม้พะนะนะ
สิบเก้า อืม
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 รอบมาหันมาสองไม้เด้อนะสิบ
ค่ะ
อืม
เจ็ดกับสิบเก้ามันมา
อืม
สิบเก้าบ่ออกเขานำเลยงวดนี้วางใช่ไหม
อ่า
เอ้ากูซื้อไว้แล้วก็เลยวางสิ
อืม
บอกเขามันมาว่าง
ครับผม
เขาเงินมาจ่ายก็ซื้อให้เขาลงไว้เลยยี่สิบตัวเนาะ
อืม ครับผม อืม
เหมือนว่าเมื่อวานเรียกก็จะไปเอาได้ตัวนี้เราไปเอาได้ก็สร้างแล้วเนาะ
อืม
ได้เราเด้อว่าฉันดอก
อืม
ว่าซื้อตอนต้องงวดเนาะ
เอาเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาว่าสิบเก้าตัวเดียวเพิ่นมาบอกแม่
แม่น แม่น
โอ้แม่ก็เรียกว่าตรงกันกับเลขแม่พอดี
แม่น
ถ้าคงเป็นเลขแม่แม่มักนี่คือสิบเก้ากับเก้าศูนย์ตัวร่องเท่านั้น
เก้า แม่นเท่านั้นล่ะ คือว่าหันกับสิบเจ็ดกับอันเจ็ดศูนย์เนาะ
อืม เออแม่น
จะร่อง ซื้อซ้ำเนี่ย
แต่ว่าแม่ก็เอาฟันงวดที่แล้วอ่ะมือนั้นแม่ว่าสิบเจ็ดเลยตัวเดียว
อืม ว่าไปเจียงได้ตัวเดียวกันเนาะเน้นเน้นบอกบนพร้อมเด้
อืม อ่าได้ตรงกัน
แม่นค่ะ
ครับ
ได้มักบนคักเด้คันบ่มักบนสิบ่ได้หลายปานนั้นเด้
อ่า อืม ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
มักบนบอกก็ได้ก็ว่าเน้นบนเด้อเน้นบนเพราะว่าสิ้นเทั้งเฮียนเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
มันบ่ได้อยู่แต่ล่างสิมันอยู่เทั้งขึ้นไปเห็นไหม
อืม อืม
ได้เอาหาใส่มันเป็นจีน้ำบันไดเขาเจ้าแม้สมัยตะกี้บันได
ครับ
มันมีหากันเด้เนาะ
ค่ะ
อืม
เฮียนต่ำๆสมัยเก่าโอ้ยคันฟันคือหวดมองหันมันใจคักเด้อว่าซั่นดอกในเฮียนก็เต็มทั้งนอกก็เต็มเนาะมีแต่สิ้น้
โอ้ฝัน ครับ โอ
ยังมันสิหลายคักแท้เนี่ย
ฝันว่าเนี่ย
อืม
เนื้อเต็มเฮี้ยนนี่ฝันแม่นอีหลีเนาะแม่เนาะ
อืมเป็นเป็นเกยนกสร้างก็เตรียมเข้าไปในเฮียนก็เต็มไม่ก็สิ้นหอยไว้สิเป็นนั่นแน่เสียวไปแขนตากสิแหม
อืม ครับ อืม อืม ครับ โอ้
โอ้ยยายก็ว่าบุญแล้วว่าจะเฮ็ดหอยไว้หอยเสียไปตากสูงสิเนาะ
อืม ครับ
ตีไปว่าตีมือแล้วบนได้สูงบนบนบนบ้างสิแล้ว
อ่า
อือ
ได้หมดทุกคนอยู่ได้ล่ะว่าแต่มันมันมันได้หมดอยู่
อืม ครับ
เขาก็สิหลาย
พอได้ฟังเนาะแม่
พอได้ฟังคนละสองหมื่นคนละหมื่นคนละหยัง
โอ้ มาตรง เพิ่นมา อ่าเมื่อวานนี่เพิ่นมาหาแม่ตรงกันเลขตรงกันเลยเอาเพิ่นมาถามแม่บอกว่า
แม่นเออ อืม
แม่ได้ตัวใด
ถาม
อ่า
ถามซะก่อนจังสิไป
อ่า
จังสิไปฟังเอาเลขถามซะก่อนซื้อเก้าหนึ่งแล้วเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์บอกมัน
อ่า อ่า ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเอามามันมีตรงกันบ่มันระวังสิ
อ่า ครับ
ตรงแล้วยายตรงแล้วตรงแล้ว
อ่า
ตรงกันแล้วว่าสั่นว่า
อืม
แต่ว่าก็บ่มีลอตเตอรี่บ่มีขายเดี๋ยวนี้
ครับ อืม
แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่ามันมาจะมักสองเจ็ดบ่ก็มักอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเอาเลขบ่เลขเฮาเนาะ
อืม
ก็รับฟังไปไว้จังซี่นะ
อืม
ค่ะ
ครับแม่
มันบ่เลขเฮาก็ฟังไปก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ อืม
แต่ว่าส่วนมากสิมั่นใจเลขเจ้าของเนาะค่ะแม่
แม่น
แม่อืม
ค่ะ
เขาจะว่าเลขเขาเจ้ามาตรงนั้นตรงนี้นะมันสิเป็นค่าพี่เห็นบ่บ่เอา
อืม ครับ
เขาเจ้าสิถือกระสาธุ
อ่าเพิ่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นได้สามตัวมาบอกแม่นำบ่
แม่นบ่ล่ะ แม่น
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าคักแล้วมันเขียนให้ว่า
ครับ ครับผม เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เด้อครับ
บางหันมันได้สี่หนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม
เออคุณลอยก็ได้หลาย มันจิซื้อพันคุณพันเขามาขายให้มัน
อืม
บ่ย่านก็เลยมาได้ได้สองแสนมันมาเด้อตัวนี้ยายตัดออกออกก็ออกเด้อยายบ่เสียใจเด้อ
ตัดออกมาหน่อยอ่า